ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบพระคุณมากครับ
เจอกันประจำแบบนี้ก็พูดกันทุกครั้งครับคนเราต้องอิ่มท้องสุขภาพดีแต่สิ่งที่สำคัญคือจิตใจจะต้องมีความสุขอย่างเต็มที่
ใช่ใช่
สำคัญนะคุณผู้ชมครับเรื่องของจิตใจมันมาจากระยะทางของความคิดถึงด้วยนะ
ฮะ
ซึ่งพวกผมมาทุกวันเนี่ยก็ทำให้คุณผู้ชมมีระยะในการคิดถึงที่ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
อ๋อ
มันก็จะมีความสุขมากขึ้น
พูดจริงๆนะ ทุกวันนี้มาทำงานด้วยความสุขใจจริงๆ
ครับ
จริงหรือเปล่า
ทุกครั้งเวลาเราออกไปไหนเรา
นี่หนูก็มาทำงานบางตุก
ดีใจ
เขาจะเข้าเรื่องดีๆซะหน่อย
ไม่จริงๆเอาเราออกไปไหนเวลาคนก็พูดถึงเราดีไม่ดีอ่ะ
ใช่ใช่ไหมล่ะเจ้าจริงไหมล่ะ
ดี ไปไหนก็มีแต่ครัวคุณ
ได้ไหม
ใช่
ต๋อยครัวคุณต๋อย
อย่าตอนนี้ต้องมีปัญหาทางประสาท
อะไร นิดนึงนะ
เดี๋ยว เราต้องมีอะไรที่กินแล้วรักษาประสาทเขาหน่อยเพราะว่าใช่ตอนนี้เขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วตอนนี้จิตใจเป็นไง
ทำไมอ่ะ อ๋อช่วยได้เดี๋ยวมีช่วงหลัง อ๋อ
ใช่ไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องทำอะไรต้องเข้าใจน้องหน่อยนะ
เข้าใจต้องอภัย
เมื่อวานโอเคไหม
ดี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 ว่า
เนี่ย เห็นหรือเปล่าล่ะ
จะรอดไหมเนี่ยวันนี้
อาจารย์นะ
ดี
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นความภาคภูมิใจอีกคนหนึ่งที่เป็นคนไทยไม่แพ้ทีมวอลเลย์บอลหญิง
โอ้โหถ้าพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงนะ
สุดๆ
พวกนี้เก่งจริงๆอ่ะ
เก่งมาก
โอ้
คุณเกิดมาได้ยังไงอ่ะ
หัวใจที่ไม่แพ้
ไม่ใช่คุณเกิดมาได้ไงคุณเก่งขนาดนี้
นั่นไง
ฮะ
ผมดูเขาแล้วนะบางลูกผมบอกตรงๆนะตาย1,000,000%มันตีตกมาตึกตายแล้วผมก็หันหน้าหนีไปที่ไหนได้หันกลับมาที
โอ้ โผล่อีกแล้ว
รับได้ด้วยโผล่ขึ้นมาได้อีพูดอีโผล่
โผล่มาจากไหน ไปงัดมาจาก
แต่ผมเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เป็นนายก รัฐมนตรีของเขตปกครองพิเศษ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้าใครอะ
อะไรเนี่ย
อีวาตกรรม
คืออะไรอ่ะ
ไม่
ในทวีปอาฟริกา
โอ
อ๋อ้ นี่คงเป็นพวกเดียวกับเขาอ่ะโอเคโอเค
คิดไปไป
เมื่อวานผมแอบไปตรวจตลาด
เอ้า
อ๋อ
ผมเดินผ่านแผงขายเนื้อผมบอกว่าเป็นยังไงวันนี้ขายดีไหมพ่อค้าพ่อค้าเขาบอกขายไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้ยังไม่ได้สักบาทเลย
นั่นไง
เสียงน่าสงสาร
พ่อ
ผมบอกว่าอ้าวทำไมล่ะ
โอ้
คนเต็มเลยเกิดอะไรขึ้น
มีเสียงสามเสียงสี่ด้วย
พ่อค้าเขาบอกว่า โอ้ยเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเขาก็เลยปิดตลาดเพิ่งเปิดตลาดตอนเมื่อสักกี้นี้ครับผม
อ๋อเหรอ
ผมบอกโอ้ยแย่จังเลย
ชาวบ้าน
ไม่เป็นไรงั้นฉันอุดหนุนเนื้อ10 กิโล
เออ
พ่อค้าก็บอกโอ้ยผมยังขายให้ท่านไม่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน นี่เขาเล่นให้คนทางบ้านดูเขาให้คนทางบ้านตลก
ชอบ
เอาเดี๋ยวต่อเพื่อมีอีกสักคนหนึ่ง
ผมก็ยังขายท่านไม่ได้หรอกครับ ผมก็บอกว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะ พ่อค้าก็บอกว่าเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับเขาเลยให้เก็บมีดทุกเล่มเลยครับผม
หันไม่ได้
ผมบอกเอ้าเอามีดไหมพ่อค้า รีบแล่เนื้อให้ผมเลยพ่อค้าก็บอกก็ยังขายไม่ได้หรอกครับ
ทำไม
เพราะว่าผู้ความปลอดภัยของท่านผมเป็นตำรวจปลอมตัวเป็นพ่อค้าขายเนื้อครับ
โอ้โห เรื่องเยอะนะ
เรื่องเยอะมากเลย
ไอ้พวกนี้เรื่องเยอะมากเลยจริงๆแล้วแล้วก็ถามมาเรื่องเกี่ยวกับน้ำ
เขาถาม
จะทำน้ำอะไร
เนี่ยเ
ประโยชน์ของฟักทองครับผม
น้ำฟักทอง
ห็นว่า น้ำฟักทอง
ประโยชน์ฟักทองประโยชน์ฟักทอง
โอ้นี่
นี่เราต้องช่วยเขานะครับเราต้อง
ฮะ ใช่
เพื่อ
ไอ้เรื่องนี้คุณรู้เรื่องมาคุณ
คุณอย่าเล่นนะคุณอย่า
ไม่เล่นไม่
อย่า
ไปเล่น
เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเพื่อน้องอ๋อกินฟักทองเผื่อจะดีขึ้น
เล่นคุณอย่ามาทำเป็นเล่น ไม่ตกนี้จะดี
เป็นเฉพาะน้องเป็นเฉพาะน้อง
ก็จะเจ็บที่คอ
อยากรู้ประโยชน์ของฟักทอง
อ๋อ
ก็ดีสิดีไงดี
แต่วันนี้พี่จะสอนวิธีการทำน้ำฟักทองแล้วเดี๋ยวค่อยบอกประโยชน์ในขณะที่พี่สอนไม่ต้องทำนะครับสามารถริมรองน้ำฟักทองของพี่ได้สูตรนี้เป็นสูตรประมาณ
มาเลยมา ได้
4-5 แก้วนะครับใช้ฟักทองประมาณสักเศษ1/4ลูกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกเล็กเกินไปก็ใช้สักครึ่งลูกเลยก็ได้ปริมาณน้ำเปล่าพอประมาณครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเวลาเอาไปต้มปั๊บให้ยึดว่าน้ำนั้นท่วมเนื้อฟักทองทั้งหมดนะฮะแล้วก็เตรียมน้ำตาลเอาไว้สักประมาณเศษ 1-2 ถ้วยขึ้นอยู่กับความหวานที่ต้องการเกลือนิดหน่อยประมาณสัก1ช้อนชาก็ได้นะครับวิธีทำง่ายๆล้างฟักทองให้สะอาดนะครับแล้วก็ปอกเปลือกนะครับแล้วก็เอาเมล็ดออกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับเหมือนอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้าหลังจากนั้นเอาไปใส่หม้อครับใส่น้ำให้เรียบร้อยเอาให้น้ำมากกว่าปริมาณของฟักทองนิดหน่อยต้มไปเรื่อยๆนะต้ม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 ให้เนื้อฟักทองนั้นเละแล้วถึงจะปิดไฟครับขั้นตอนต่อไปหลังจากปิดไฟเสร็จเรียบร้อยตักทั้งน้ำทั้งเนื้อฟักทองไปใส่เครื่องปั่นเลยนะฮะปั่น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 ให้ละเอียดเลยหลังจากนั้นก็เทกลับลงไปใส่หม้อใหม่หลังจากนั้นปรุงรสครับใส่น้ำตาลตามที่ต้องการเกลือนิดหน่อยชิมรสชาติถ้าเป็นเบาหวานก็อย่าใส่น้ำตาลเยอะนะครับถ้าใครชอบหวานและไม่มีโรคใส่ไปตามชอบใจหลังจากนั้นก็ต้มอีกสักนิดนึงหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอามารับประทานได้ทั้งอุ่นๆนะครับเพราะจะมีกากใยค่อนข้างสูงนะครับประโยชน์มากมายของฟักทองนะครับดื่มกันหรือยัง
นี่กำลังจะดื่มไงเพราะจะรอฟังประโยชน์
<laughs> ทำไม
ผมรอฟังประโยชน์อยู่
โอเคอย่างแรกครับเบต้าแคโรทีนสูงมาก
กินแล้วจะเป็นไงอ่ะ
ต่อต้านอนุมูลอิสระสิครับท่าน
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้น้องกินน้องกำลัง
ประธาน
ไม่ไม่พระเจ้าทอสูและปีบุญเลยสละ
ป่วย
อนุมูลอิสระทำให้คุณแก่ช้าชะลอวัยทำให้ทุกอย่างมันฟื้นฟูสุขภาพผิวก็ดีเปล่งปลั่งสมองก็ดีไม่เหี่ยวย่นน้องต้องทานเยอะๆนะครับนอกจากนั้นในฟักทองยังมีวิตามิน A ตาใช่ไหมสามารถทำให้สายตาเรานั้นเรียกว่าเขาเสื่อมโทรมช้าลง
เปลืองแก๊สนะ
ยังมีลูทีนซีซานินช่วยบำรุงรักษาสายตาพูดง่ายๆฟักทองเต็มเปี่ยมไปด้วยสายตาอันยาวไกล
เปลืองไฟ
มันเบียร์ไปฟอร์เบอร์
เก่ง
อ่าฮะ
มันจะไม่เปลืองแก๊ส
นี่ ยิ่งอย่างนี้ด้วยนะยิ่ง
น้ำตาลหวานเป็นเบาหวานด้วย
อาการที่ลิ้นจุกปากแล้วก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เนี่ยนี่
ต้องทานเยอะๆ
มันกินแล้วอ่ะ แต่ว่าหนูอยากรู้
ฮะ
เฉยอันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะ ถ้าเรากินฟักทองเป็นชิ้นได้เนี่ย แบบเนี้ย ดีกว่าอย่างนี้ไหมฮะ อันนี้อยากรู้เฉยอยากรู้เฉย
อันนี้พูด
ว่าอันนี้เอาไปต้มก็เปลืองแก๊สนะ แล้วก็เอาไปปั่นแล้วก็เปลืองไฟนะ แล้วใส่น้ำตาลเราเบาหวานจะกินนะ แต่ว่าถ้าเรากินฟักทองเปล่าๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกันหรือเปล่า
คุณพูดอะไรเนี่ยมีเหตุผล
มีเหตุผลนะ
ตั้งแต่ฟังคุณมาเนี่ยที่
ครับ
จะเป็นเหตุผลดีมาก
อยากรู้
คือถามตรงๆเลยนะ
ฮะ
ถ้าเมื่อคุณกินฟักทองธรรมดาอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ได้ความอร่อยอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าแบบนี้มันก็เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสูตรของอาหาร
อ๋อ
ทำให้อาหารมีคุณค่ามากขึ้นและสมมติอย่างผมพูดอย่างเงี้ยเวลาผมกินน้ำฟักทองเข้าไปปุ๊บ
ครับ เห็นไหมผิวพรรณเบต้าแคโรทีนวิตามินเอ
อะไร ดีเลย
ไม่กินแล้วต้องดีขึ้นกินแล้วดีขึ้นไม่ใช่กินแล้วดี
กินไปกินไปกินไป
ต้องกินแล้วดีขึ้น
เนี่ย
กินแล้วต้องดีขึ้น
ไปไปไป
ยืนกินอยู่ห้วยขวางมากินเสร็จเห็นถึงบางกะปิเลย
เพราะว่าตาดีเพราะว่าตาดีสายตาดี
สายตาดีสายตาดีสายตาดี
ลองทำดูนะฮะมันมีวิตามิน A นะสูงแน่ๆอยู่แล้วในฟักทองอย่างที่คุณณวัฒน์พูด
ใช่ฮะ
เอสุดยอด
มันช่วยเรื่องของสายตานะครับ A สุดยอดถ้า B เนี่ยก็จะไม่ได้เกียรตินิยมนะแต่ว่า
อ๋อไม่ใช่นะนั่นเกรดอันนั้นเกรดเฉลี่ยอันนั้นพวกเกรดเฉลี่ย
โอ้ย
เฉลี่ย
ไม่ใช่
แต่อย่าลืม น้ำฟักทอง
พี่
มันจะดีอะ
พวกเราทุกคน
พวกเราทุกคนพวกเราทุกคน
เดี๋ยวก่อน
โอเค
เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ
พักสักครู่ พักตรงนี้สักครู่เพราะสิ่งที่น่าสนใจ
โอ้ยตายแล้วถ้ากิน
เฮ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อน
โอ้โหกล้ากินนะ ฮะ
พักตรงนี้สักครู่
เยี่ยม
แม่นเลย
โอ้ยทำไมมองเห็นท่านผู้ชมชัดขนาดนี้ เฮ้ย
นี่ไงเขาอยู่ดูเชียงใหม่ดูเชียงใหม่ดูอยู่
โอ้ โหหน้าตาดีนี่หน้าตาดีมากเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยเฮ้ยเมื่อก่อนที่ไม่ได้หน้าตาไม่ได้ดีๆอย่างนี้
เอาไป 2 แก้วเลยเดี๋ยวจบรายการกินให้ไปถึงนู่นเลยกินให้ไปถึงมณฑลเสฉวนเลยมองเห็น
โอ้ยกินให้หมดเลย กินให้หมดเลย
โอ
นู่นประเทศจีน
้ยพอแล้วแหละพอแล้วแหละอยากกินอาหารใหญ่
คุณเชื่อผมไหม
ครับ
ถ้ากินหมดเนี่ย
มองไปถึงไหน
ดวงจันทร์เลย พักสักครู่พักสีน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพวกเราช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ น้ำพริกอ่องครับ เห็นไหม
ธรรมชาติที่สุดแล้ว
นะได้อารมณ์ที่สุดเลย อร่อยจริงถ้าเป็นน้ำพริกอ่องของเหนือจริงมันไม่ได้ออกหวานเจี๊ยบอย่างนั้นนะอย่าเข้าใจผิดนะ
ผมกินกับคำปฏิเสธเสมอครับ
ทำไมล่ะครับ
คำปฏิเสธคืออะไร
กินกับเขาเปล่าครับผมกินกับเขาเปล่า
อ๋อ ครัวคุณต๋อย เราจะทำรายการทีไรท่านผู้ชมก็จะได้เห็นรายการกันในรายการเฉยๆก่อนทำรายการเบื่อจริงผมเบื่อคน
ทำไมฮะ
อะไร
พวกนี้
ทำไมฮะ
ผมเบื่อสุดๆผมไม่ได้บอกนะไม่โอ๊ยแต่แล้ว
อ่ะเบื่อได้ไง
<laughs> ตลอดเวลาเลยท่านผู้ชมเชื่อไหมโก้เนี่ยชอบไปจับคุณณวัฒน์ แล้วคุณณวัฒน์ก็แป๊กแปกโก้จับแล้วทำตาพริมพริม
ดูสิ ไม่ใช่
เฮ้ยชอบ
วิ่งหนีอย่างเดียว
เฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบเลยแต่ว่ายังไงก็ตามท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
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 นี่
นี่แหละนี่แหละ
นี่ล่ะ ท่านเข้าได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้พอจบรายการจากในทีวีปั๊บเรียบร้อยเนี่ยดูสดได้เลยทันที
ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ดูสดดิ
ตรงนี้
ดูตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ไม่ใช่
ก็คือพอออก
ไม่ใช่
ตรงนี้
อากาศเสร็จก็ตรงนี้ได้เลย
ดูได้เลย
ตรงนี้
อย่างนี้ล่ะเขาเรียกว่า subscriber ตัวจริง อันนี้ไม่ดีครับไม่ดีเชื่อ
ตรงนี้กดตรงนี้
แต่อันนี้ไม่ดี
ทำไมครับ
เล่นรายการวุ่นวายที่สุดเวลาโอ๊ย ชอบอย่างเงี้ยแล้วจับผมอุ้ยจับคุณณวัฒน์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนะเนี่ยดูเดี๋ยวแล้วก็แกล้งกันทั้งวัน
โอ๊ย
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้